เขาไม่ได้สนดอกว่ารถจะแต่งกี่แสน จะแต่งมากี่ล้าน จะแต่งมา 3-4 ล้านนะเขาไม่ได้สนดอกเดิมๆเขาก็ไม่ได้สนไฟแนนซ์ก็ฝากบอกมา
ฝากมาว่าอย่างไอ
จะแต่งกี่ล้านหรือว่าเดิมๆถ้ามึงไม่ผ่อนกูก็ยึดเหมือนเดิม
ยึดคือเก่า
<laughs> ยึดคือเก่า <laughs> โอเคปะ
โอเคครับ
เราบ่สนนั่นบอกไอ้เสมฝากมาฝากรีวิวด้วยไอ้เสม บ่ต้องมาสนบ่ต้องมาโม้ดอกในวงกินเหล้าในวงกินเบียร์ในวงร้านอาหารโอ้ยรถกูแต่งอย่างนั้นแต่งอย่างนี้กูไปใส่ร้านนั้นมากูไปใส่ร้านนี้มาเบิดแสน2 แสน3 แสน นะมึงจะแต่งกี่แสนมึงหมดงวดหรือยัง
อืม
ถ้ามึงไม่ผ่อนค่างวด กูทีมยึดธนาคารยึดคือเก่า
ยึดคือเก่า
<laughs> บักเต็กแตงนี่เดี๋ยวแห่งยึดดีมันเขาว่า <laughs> โอเคป่ะ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นอย่างคันนี้เดิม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  นะเดิมเดิมจากศูนย์ ไม่ได้แต่ง ถ้าไม่ผ่อนเขาก็ยึด
ยึดคือเก่า
เขาไม่ได้สนว่าจะแต่งบ่แต่งโอเคป่ะ
แมนครับ
อันนี้ไฟแนนซ์ก็ฝากบอกมานะไปครับเบิง
ฝากบอกมาเนาะ
All New SDA ปี 2023 ไม่แค่ 10,000 โล เดิมๆออกจากศูนย์ ยึดคือเก่า สวยงาม จอทัชสกรีน นะมีหลายคันเด้คันนี้ขายแล้ว นะคันนี้ลูกค้ามาซื้อสดจากจันทบุรีนั่งรอรับรถเลย
เอารถกลับเลย
ของแท้ของแท้ นี่ จะเอารถไปเติมน้ำมันให้ลูกค้า เติมดีเซลนะ
อันนี้ไปไหนครับ
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
ไม่ต้อง
เติม น้ำมันต้องไปสองคนเลยเหรอ น้ำมันอะไร
น้ำมัน
ทำไม
น้ำมันน้ำมันแปลรถด้วย
น้ำมันรถหรือน้ำมันคน
แปลรถด้วย
อ๋อ เออเราก็งงว่า
แล้วก็ตั้งศูนย์ให้ลูกค้า
เออ
ลูกค้าจะรับรถวันนี้เลยเอาของแท้ของแท้
เอออย่าไปเซลเราหลายเดี๋ยวเราเจิดขึ้น
อย่าไปขูดของลูกค้าได้เหรอจะเปลี่ยนใจเปล่าดิ
ปูด เออ
นะ เอาเขาเรื่องเขาต่อ
อืม
<laughs> ไปเรื่อยเลย อันนั้นมีเจ้าของแล้วลูกค้ามาจากจันทบุรีเจ้าของสวนทุเรียนซื้อเงินสด
ครับ อืม โอ้เปลี่ยนแม็กยังรอเลยวะ
แม็กก้านดำด้วย
เออ
รถเทาแม็กดำดูนะเอาเรื่องคันนี้ต่อ 1.9 SDA ปี 2023 นะสภาพเหมือนกันแหละไอ้คันเมื่อกี้แต่คันนี้ยังไม่ได้ใส่แม็ก นะให้เปรียบเทียบกันระหว่างคันนั้นที่แต่งแล้วกับคันนี้ที่ยังไม่แต่งนะเดิมๆหรือแต่งเป็นแสน ไอ้คันเขาบ่จ่ายค่างวดก็ยึดคือเก่า
ยึดคือเก่า
โอเคป่ะ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องออกไปเนี่ย ไอ้เสมบอกนักบอกหนาว่าอย่าเฝ้าคิดว่าจะไปแต่งร้านนั่นไปแต่งร้านนี่อย่าเฝ้าไปคิดว่าจะไปใส่ท่อใส่แม็กใส่ยางอย่าไปโหลดเอาไปเบ้าคัดซี่เอาไป รี่แมปเอาไปจูน คิดซะก่อนว่า ค่างวดเดือนต่อไปนี่เขามีจ่ายหรือยัง
อืม
2 เดือนนี่มีจ่ายยัง3 เดือนมีจ่ายหรือยังคันมีจ่ายแล้วสำรองอยู่แล้วก็ไปแต่งได้แต่คันมีอยู่เงินแค่น้อยเดียวนี่เอาไปแต่งก่อนราคางวดเอาไว้ที่หลังนี่มันบ่แม่นเด้ครับพี่น้อง
อืม บ่แม่นแนวเนาะ
มันบ่แม่นแนว เพราะฉะนั้นวางแผนในการใช้ชีวิตให้ดีๆ
นี่ขนาดรถเดิมๆยังโดนยึดเลยบ่อ้าย
เมื่อยึดคือเก่าว่าจะเดิมจะแต่ง นะไปบอกเขารถข่อยเดิมๆเนี่ยข่อยบ่ได้แต่งจะค่อยอย่าเพิ่งยึดข่อยเถอะให้ข่อยแต่งเต็มก่อน
อืม เออจังมายึด
จะค่อยมายึดผู้แต่งเต็มก็จะมายึดได้ไงเจ้าเห็นไหมเนี่ยว่าผมแต่งเยอะขนาดไหนเนี่ย
เออ
ผมทำมาเท่าไหร่แล้ว
เออ
แม็กยางเท่าไหร่ทำมาร้านนั้นทำนี้กระจกเปลี่ยนมาเท่าไหร่โหลดมาเท่าไหร่แม็กยางเปลี่ยนมาร้านไหน โอ้เจ้าไปว่าไปคุยไฟแนนซ์ฟัง
อืม
เขาบ่ได้สน
บ่ได้สนใจดอกเออ
โอเคป่ะ เพราะว่าเขามีหน้าที่ตามค่างวดเข้าใจป่ะ
แม่นครับอ้าย
เขาก็จะยึดอย่างเดียวคันเจ้าบ่ใจเขาให้นะเพราะฉะนั้น นะไอ้เสมฝากบอกน้องๆหนูๆวัยรุ่นเด็กจบใหม่ทั้งหลายที่กำลังเชื่อเขามาเป็นหนี้เป็นสิน นะที่กำลัง อยากจะหาว ได้รถอย่าให้มันเกินกำลังเจ้าของหลาย
ครับ
ให้วางแผนในการใช้ชีวิตดีๆ
ครับ
นะต้องเตรียมเงินไว้จากก้อนหนึ่ง
อืม
ถามว่ารถอ่ะ มันไม่ต้องเตรียมเงินออกรถก็ออกได้ฟรีดาวฟรีจองเราเฮ็ดสัญญาฟรีแต่เงินที่เขาต้องเตรียมไว้คือหยังสำรองค่างวด
ผมว่าครับ
เพื่อเขาขัดสนเพื่อลูกเขาคลอดเพื่อเขาตกงานกระทันหันเดือน2 เดือน เพื่อเขาซอดเงินเขาเสียได้จ่ายเป็นบ่
แม่นครับอ้าย
บ่แม่นว่าไป ตายเอาดาบนาเดือนส้นเดือนบ่แม่นเด้มืดเดือนใดเขาซอดเขาตายเด้จ
บ่แม่นบ่แม่น แม่นคัรับ
งซั่นเขายึดเด้เขาไฟแนนซ์เขาบ่ได้ฟังฟ้าฟังไฟเด้เขามีหน้าที่เฮ็ดตามกฎหมายเด้
ครับ
เขามีหน้าที่ตามหนี้เด้แม่นบ่
แม่นครับอ้าย
เขาจะไปหาข้ออ้างว่าลูกเข้าโรงพยาบาลพ่อป่วยผมตกงาน ไฟแนนซ์เขาไม่สนใจดอก
ครับ
หนี้เขาเป็นร้อยล้านพันล้านเขาก็จะยึดอย่างเดียวเจ้าบ่พอใจเขาก็จะยึดเขาจะไปขายผู้อื่นแม่นบ่
แม่นครับอ้าย
เพราะฉะนั้นตัวเฮานี่แหละคือสำคัญที่สุดต้องสำรองไอ้ของเอง นะเงินดาวบ่ใช่ปัญหาแต่ว่าเงินผ่อนเนี่ยคือปัญหาสำรองไว้จาก2 เดือน3 เดือนโอเคบ่
แม่นครับ
พอเวลาออกรถได้มีแต่คนยินดีปรีดา นะคนชื่นชม นะโพสให้กำลังใจกันโพสแสดงความยินดีกัน พอเวลายึดพอเวลาบ่มีตังใจค้างงวด
อืม
พวกนั้นเขายินดีปรีจาเจ้าบ่
บ่ครับ
เขาซอยเหลือเจ้าบ่
บ่ครับ
เขาให้เจ้ายืมเงินบ่
บ่ครับ
นั่นเห็นบ่เขาดูถูกบ่
ดูถูกครับ
เขาให้ดูถูกแล้วก็ซ้ำเติมเฮาไปหนัก โอเคบ่
โอเคครับ
รถรุ่นอย่างก็เริ่ม <laughs>
1.9 4ประตูครับไอ้
1.9 4ประตูแถวแลมโบนะปี 2023 ไมล์หมื่นโล สภาพรถใหม่ป้ายแดงนะให้เป็นอุทาหรณ์ให้เป็นตัวอย่าง จะแต่งเต็มจะเดิมๆขันบ่ผ่อนก็ยึดคือเก่า โอเคบ่
โอเคครับ
ผ่อนเดือนละ9,000ไอเสมรถซิ่งจัดให้ ดาวบ่ต้องดาวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน แต่อย่างเดียวที่จะเตรียมไว้เตรียมเงินผ่อนไว้นำไอเสมบอกกันไว้เจ้าของไว้จะช็อตกันเจ้าของจะตกงาน กันว่าเจ้าของชิบมีตังไปจ่ายกันไว้จาก2-3 เดือน ค่อยเอามันไป โอเคบ่
โอเคครับ
อย่าเดือนส้นเดือนเด็ดขาดบ่ซั่นมันสิไปบ่รอดเด้อนะไอ้เสมฝากให้คิดฝากให้พี่น้องวางแผน ผู้ใดที่เป็นหนี้นะบ่ว่าเป็นบ้านเป็นรถเป็นรถยนต์เป็นมอเตอร์ไซค์คือกันเบิดครับ วางแผนแน่น้อยแน่นะอ้าวไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ฟรีดาวน์แถมมอไซค์เวฟ110ไอป้ายแดง เป็นกำลังใจให้ไอ้เสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด
ไอ้เสมของแท้ ไอ้เสมคนจริง ไอ้เสมจัดให้ ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว